ดีค่ะสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะ อันนี้คณะ นักฟุตบอลหญิงนะคะ มาเยี่ยมบ้านนะคะ ตอนนี้กำลังจะพา สาวๆขี่คอ
คนมันกลัวค่ะ
แมนบ่นอแมนบ่นอ
เอาพี่ถอยใครใครจะขึ้นอีก
พอแล้วพอแล้วอันสามบ่ได้
ได้ได้อยู่นั่นก็ขอเอวไปว่ะขึ้นไปเลย
บอบอบออย่ามั่นใจปัน
ตายขึ้นแล้วไหม
ไปแล้วไปแล้ว นักฟุตบอลบ่เคยได้ขี่ช้างค่ะนี่
เออหนูถอยมาอีกก็ได้ลูก
ทำไมเอ็นแรงจัง
นั่งแบบสบายๆเลยถอยมาอีกก็ได้
ไม่ต้องเก่งสิมึงเก่งทำไม
เออไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่งเด้อ
<laughs>
จะเป็นกูนี่เห็นยังกูหมัน แม่หนูไปด้วยค่ะ หนูสิยางไปนั่ง
เด็กน้อยบ่เคยขี่ซาเล้งค่ะพุ่น <laughs>
ทางไหน
ไปนี่ละอ้อมมามาทางบ้านแป๊บหนึ่ง ทัวร์ทัวร์เด็กๆนะคะพาเด็กๆทัวร์
รถซาเล้ง
เคยเตะแต่ฟุตบอลนะคะไม่เคยขี่ช้าง นี่แหละไม่แต่กระป๊อกกระแป๊กจังสี่ละอันสาวศรีสะเกษ บ่มีมงขาว เมืองตะกะละแม่ก็ฮู้ บ่ได้คนขาวเพิ่นบ่ได้ไปอยู่ศรีสะเกษค่ะ ซาเล้งอีกหนึ่งคัน พาเจ้าสาวทัวร์ แม่นิโคพาเจ้าสาวทัวร์นะคะ เดินเร็ว พี่เลิศไม่ได้มานะคะพี่เลิศไม่ได้มา
ของเขาพี่ พี่ของเขาใจะเย็น
บ่มีลูกมันคือยางเร็วแท้แม่มกระดิกขามันติ กระดิกขาติ กระดิกยังเร็วแท้คนย่านก็ย่านทั้งข้อพุ่นน่ะซะแต่ของขี่จนชินล่ะ เบิ่งหน้าซีดหมดละพุ่น
บ่ได้ท่าปาก
<laughs>
บ่ได้ท่าเลี้ยว
หน้าซีดหมดละ สาวสวย
อ๋อที่ที่ที่ว่าแฝดคู่ไอ้คู่แรกเหรอหรือว่าคู่
คู่สอง
ชายหญิงเหรอ
ชายหญิงคู่สาม ทำไมถึงตกข่าวล่ะจ๊ะ
และอันไหนที่เขาเจ้าขายในที่ขายลงที่ ฮัลโหล
นี่ไปแล้ว
ที่ คนที่เป็นเด็กน้อย เป็นลูกลูกเขาอ่ะ
เออ
อ๋อ
พาสาวๆ ออกทัวร์
ไม่พ่อแต่มันเป็นข่าวจริงๆอ่ะ บ้านเสียชีวิตในป่า ไม่รู้ว่าเป็นไรแต่ว่าไปตายในป่าที่โรงเรียน
เดินไม่มีเพื่อนวันนี้เดินไม่มีเพื่อน ลูกชายไม่ได้เดินด้วยคอยดูนะแม่แม่จะโกรธให้ พ่อตึงไม่ได้ออกกำลังกาย ปันนี้ไม่ใช่ อันนี้หรอบอ ปันนี้ไม่แม่นโกรธให้ให้ให้พ่อตึงหรอบอไม่ได้เดินกับแม่นิโค เขาเดิน เดี๋ยวให้พี่อ้นพาเดินรอบหลังก็ได้ให้พี่อ้นพานาโนกลับมาก่อน
พี่แน่เจอกันตอนเย็นค่ะ
โกโก้โกโก้ ด้าด้า พานักฟุตบอลออนทัวร์ ขี่ช้างรอบบ้าน พร้อมซาเล้ง <laughs> เดี๋ยว วันนี้นอนนี่นะคะคือ คืนนี้นอนนี่แต่พรุ่งนี้เช้ากินขนมจีนเสร็จก็ไปดูการแสดงของ น้องช้างนะคะก็จะพาเด็กๆกลับไปที่ร้อยเอ็ดเหมือนเดิมนะคะแม่ๆ เด็กไม่ได้ไปกับเขานะคะ เด็กไม่ได้ไปกับแม่ รู้สึกวังเวง ดูดูนะคะแม่แม่ดูดู รู้จะโยนอะไรใส่อีกแล้วนะคะนี่ ดู ไม่ได้ไปกับเขาเขาไป เดินอ้อมบ้านตัวเองไม่ได้ไปเพราะว่า เพื่อนๆเขาขี่แม่นิโคนะคะ ก็เลยเอาพี่เลิศไว้นี่ก่อนเดี๋ยวรอให้ไปรอบหลังนะคะ ให้พ่อพาเดินรอบหลัง ให้เอาแม่นิโคมาผูกก่อนนะคะแม่แม่ เพราะว่า ไม่มีคนคุม แม่นิโค เพราะว่าเพื่อนขี่ด้วยกลัวแม่นิโค หยอกเด็กๆสาวนักฟุตบอลนะคะ <laughs> ไม่ได้ไปกับเขา กลัวเด็กๆเข้าที่ไม่ได้ไปอ่ะ เข้าใกล้พี่เลิศนะคะ ก็เลยมายืนรอพี่เลิศอยู่ตรงนี้นะคะนี่ เฮ้ยอยากไปน้ำเขาเบิ้งตาว่าเอ้ยตาเด็กน้อยเม เนี่ยเราก็เตรียมที่ให้นอนข้างบนกันเรียบร้อยแล้วนะคะ บางคนก็นอนเต็นท์บางคนก็อาจารย์นอนเต็นท์นะคะ บางคนก็เด็กๆก็จะนอน ข้างบนที่เป็นชานนะคะ ที่เป็นชาน ในห้องก็มีให้นอนนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศรักนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจ รักเลิศรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆเก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อพ่อแม่แม่แต่ทุกท่านด้วยนะคะ พี่เลิศของเรา รอแต่ แม่นิโคกลับมานะคะ เพราะว่าเด็กๆเขาก็ นั่งๆตรงนี้ก็ทำกับข้าวนะคะ รอย่าง เนื้อหมูกินข้าวกันนะคะ ข้าวกำลังหุงนะคะแม่ๆข้าวกำลังหุงน้ำยาขนมจีนพรุ่งนี้เช้านะคะในแม่อันทำนะคะสำหรับไลฟ์นี้วิดีโอนี้นุกก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ